สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่คู่สู่คน มื้อนี้มาพ้อกับยายแพรพาแซ่บอีกแล้วค่ะ ก่อนอื่นยายแพรจะมาเว้าในส่วนผสมในการหมักไก่ให้เพื่อนๆได้ฟังก่อนเนาะค่ะ หมักไก่นี่บ่มีหยังหลายค่ะ มื้อนี้ยายแพรใช้แป้ง แป้งสำเร็จรูปโกกิค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็มีชูรสค่ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายบ่ต้องใส่หลายเด้อพี่น้องเด้อ เวลาทอดไก่แล้วมันสิไหม้เนาะค่ะ ไหม้ก่อนสุก ใส่แค่แบบนิดนึงให้มันออกรสชาติ หมักส่วนผสมทุกอย่างได้ที่แล้ว จะเอาไปใส่ตู้เย็นไว้ก่อนจักยี่สิบนาทีก็ได้เด้อค่ะพี่น้องจ๋า แต่มื้อนี้ยายแพรรวบรัดตัดตอน จะทอดเลยค่ะ เพราะจะต้องไปเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันแล้วก็ให้ร้อนเลยค่ะพี่น้องจ๋า แล้วก็เอาไก่ที่เราเตรียมไว้นะคะ เอาไปลงทอดจวดเลยพี่น้อง อย่าเพิ่งคนเด้อค่ะเด้อ แรกๆอย่าเพิ่งคน ทิ้งไว้ก่อนค่ะ อืม พอมันได้ที่แล้วบ่ติดกระทะ เราก็เอาตะหลิวเตาะๆๆๆเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็กลับ อืม พอมันได้ที่แบบนี้ล่ะค่ะ เนี่ยแบบที่เห็นอยู่เนี่ย แล้วก็คนได้เนาะค่ะเนาะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มันสุดยอดเลยค่ะ กรอบนอกนุ่มในเด้อสูตรนี้พี่น้องจ๋า เอาไปเฮ็ดเบิ่งค่ะ ตามที่ยายแพรเว้านั่นล่ะค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะเด้อพี่น้องป้องปายสุขุสุคน คลิปนี้สวัสดีจ้า